ก็ป้อม ก็ป้อม ค่าซ่อมเท่าไหร่ครับเนี่ย ค่าซ่อมร้านอะ ก็ค่อนข้างแพงอยู่นะครับผม ไปแล้ว แพง แพงด้วย โอ้โห เสร็จเลย แพงแล้ว เอาของไปเก็บก่อน โอ้โห ชุดเกราะนี่ โอ้โห เชิบ เชิบ ค่าซ่อมเท่าไหร่ครับผม ประมาณ บดเพชร ประมาณ บดเพชรสามบดเนาะ ก็ผม แพงซะด้วย งั้น หมดเพชร ไหนดูเงินดิ มีกี่บาท โอเค จะต้องไปหาเงินก่อนแล้ว โอ้โห แพงซะด้วย นี่ เฮ้ย เอ๊ะ มีสเกลิตันอะ เฮ้ย โอ้ นี่ ต้น เชิบ หนึ่งแปด กินแล้วก็ เอ้ย เอ้ย ไหนดูหน่อย เออ มีแค่นี้ โอเคนะ เดี๋ยวต้น โอ้โห ทำไงมาครับ ถึงจะได้ฟรีครับ ก็มีวิธีอยู่นะ ก็คือ เดี๋ยวผมส่งแร่ไปให้คุณไปเผานะ โอเคไหม โอเคครับ ถ้าเผาได้หมดนะ ให้ฟรีเลยภายในวันนี้ ได้ครับผม อ๋อ นี่แหละ ชึบ โอ้โห ให้มันเป็นตับเลย แต่ต้อง โอ้โห หนักมาก ไหนลองดูดิ ชึบ ต้องเก็บก่อน อ่ะ หนักจริงคุณดู นี่ ชึบ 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 เดี๋ยวต้องหาวิธีทำเตาเผาแล้ว ชึบ นี่ทำผลครับดูวิธี นี่เดี๋ยวทำเตาเผานะ เดี๋ยวต้องทำอันดีๆหน่อย เอาเตาเผาธรรมดา แล้วก็เอาอันนี้มา เดี๋ยวนะทำอะไรดี โอ้โห เตาเผาอันแรงๆนี่ไม่มีเลย แล้วก็ต้น ไปเอานี้มาเลย ชึบ หินนี้เผาได้ปะเนี่ย เผาได้แต่เราไม่เผา เผานี้ก่อน ชึบแล้วก็เอานี้มาแปรรูป มา ใส่แล้วก็เผา แล้วทำเตาเผาเพิ่มหน่อย ชึบชึบชึบ แล้วก็เอาขวานไปตัดไม้หน่อย นี่นะ เดี๋ยวตัดไปตอนตัดต้นไม้เสร็จเลย ซึ่งในตอนนี้เราก็ได้ตัดไม้มาเยอะพอสมควรแล้ว เฮ้ย ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ยังไม่หมดนะเนี่ย ไหนลองดูที่ทำอะไรได้มั่ง แต่ละทำไมมันทำไม่ได้ ชึบ นี่ทุบแล้ววัน โอเค แล้วพอได้อันนี้มาแล้วเนี่ยลองดูดิ นี่ ชึบ นี่ เอา เผาแร่ไม่ได้ นี่ โอ้โห รอนานนะมากเลย นี่ครับคุณดู เผาเสร็จแล้วแต่เชื้อเพลิงมัน ไม่เพียงพอในการเผา ไม่เพียงพอในการเผาซะด้วยเพื่อ แล้วต้องไปตัดไม้แล้ว นี่นะครับคนดู นี่ แล้วผมก็เผาได้ให้พวกเขานะ แล้วนี่ก็มืดแล้ว โอ้โห ถ่ายอีกทีนะ ลืมอัดเลยนะ เฮ้ย ซอมบี้ มา เออ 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 อู มาเลย มา โอ้ กิน กิน มันกิน สู้ผมไม่ได้หรอก มาเลย เอ้ย โอ้โห กระเด็นเลย เออ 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 เอ้ย เออ เออ เข้าบ้านก่อน เข้าบ้าน เออ ชึบ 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 ทับ คิวอย่างรวดเร็ว เออ อาวุธผมหายไปไหนนะ เฮ้ย เฮ้ย อาวุธนี่หายเลย ทำตั้งนาน โอ้โห สำหรับคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์นะ สวัสดีครับผม